สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ยาไม่ได้มาตรฐาน
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องกระบวนการเกิดลูกเห็บ ลูกเห็บเกิดจากผลึกน้ำแข็งในเมฆถูกพัดพาขึ้นไปสู่บริเวณยอดเมฆโดยกระแสลมภายในเมฆ เมื่อถึงบริเวณยอดเมฆก็จะหลุดออกจากกระแสพัดขึ้นทำให้ตกลงมาสู่บริเวณฐานเมฆอีกครั้ง แล้วถูกพัดพาขึ้นไปอีก เป็นวงจรติดต่อกันไปหลายๆ ครั้ง ในแต่ละรอบลูกเห็บก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นทำให้มีลักษณะเป็นชั้นเหมือนหัวหอม โดยมีชั้นแข็งและชั้นอ่อนสลับกันไปขณะที่ลูกเห็บเติบโตนั้นมีการเคลื่อนที่ผ่านสลับกันระหว่างสภาวะเปียกภายในเมฆและสภาวะแห้งภายนอก ลูกเห็บที่เกิดขึ้นในประเทศไทยส่วนใหญ่เกิดในช่วงเปลี่ยนฤดูจากฤดูหนาวไปเป็นฤดูร้อน ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนสามารถเรียนรู้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช